นี่ประเด็นวันนี้เนี่ยผมตั้งใจครับ ประเด็นวันนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องคนไทย เป็นกันครับ แล้วไปค้นคว้าศึกษาไปดูตัวอย่างไปค้นคว้าตำรับตำรามาเยอะมากว่า เหตุที่เขาเป็นการเนี่ย มันทำให้เขา ใช้ชีวิตเนี่ยไม่เต็มศักยภาพ ถูกข้อจำกัดเนี่ยมันบงการเนี่ยครับนี่พี่น้อง คนไทยเรา พี่น้องคนไทยส่วนใหญ่นี่เราอาจจะจัดการอะไรไม่ได้นะครับเอาคนที่มาติดตามต่อเนื่อง หรือลูกหลานผมนะครับหรือคนที่มาฟังย้อนหลัง ที่มันได้ ผลได้ประสบอยู่ทุกวันนี้ ที่เราเจอโน่นเจอนี่ประสบอยู่มีผลลัพธ์อย่างที่เป็นกันอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งเรามีข้อจำกัดมาบงการตัวเราอยู่ มีข้อจำกัดมาบงการ มันมีอิทธิพลเหนือเราอยู่ ทำไมมันจึงมีข้อจำกัด ทำไมมันมีข้อจำกัด เพราะเรา เป็นผล ตัวเราเนี่ยเป็นผลมาจาก ครอบครัวสังคมที่เราสังกัดครับ มันเป็นผล วัยเด็กของเราเนี่ยตัวสำคัญหลักนะครับคือ1 ถึง 7 ขวบ ซึ่งเราไม่อยู่ในสภาวะที่ จะป้องกันตัวเองได้ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกข้อมูลโน่นนี่นั่นนี่ครับ แล้วดูข้อมูลครับดูข้อมูลในโลกนี้ ประเทศที่เจริญแล้วนะครับ ประเทศเจริญแล้วมีการ พัฒนาศักยภาพคนพัฒนา องค์ความรู้โน่นนี่นั่น สัดส่วนครับเปอร์เซ็นต์ในการดูแล เด็ก1 ขวบถึง7 ขวบ การ ทำความเข้าใจการเตรียมการเนี่ยจะดีกว่า เข้าใจหลักเนี่ยมากกว่า ย้ำ มากกว่าเยอะกับ ประเทศ ในโลก ที่เป็นประเทศด้อยพัฒนา นี่ผมไปดูข้อมูล ชาวโลกกับประเทศด้อยพัฒนา เกิดมาปั๊บเนี่ยมันอยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวในสังคม มันไม่พร้อมอยู่แล้ว ไม่พร้อม ทั้งกายภาพทั้งความคิด เพราะนั้น การ จัดการกับ เด็กน้อยนะครับ ดูแลก็ตามสภาพเนี่ยเติบโตมา มันถูกข้อมูล เพราะเด็กมันบริสุทธิ์ครับ มันเหมือนผ้าขาวเนี่ยมันถูกข้อมูล เพราะนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากในประเทศด้อยพัฒนาที่จะโชคดีที่ จะได้ข้อมูลที่ทำให้เขาเนี่ย พร้อมเต็มที่เนี่ยมันน้อยมาก ส่วนใหญ่มันว้าวว้าวแหว่งแหว่ง มันมีปมกันทั้งนั้นเนี่ยคือประเด็น เนี่ยดูข้อมูลมาทั้ง อเมริกาตะวัน อเมริกาเหนือนะครับอเมริกาใต้ แถวย่าน แอฟริกา เนี่ยดูมาตะวันออกกลาง ใน อาเซียนนะครับ รวมไปถึงจีนเกาหลี เนี่ยมันเห็นชัดครับ การบ่มเพาะเนี่ยมันมีผลโดยตรงครับ เกิดเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเป็นตนเนี่ย เป็นจิตใต้สำนึก เป็นยักษ์ใหญ่ เป็นยักษ์ใหญ่ในตัว ที่สับสน <laughs> เนี่ย ยักษ์ใหญ่ในตัวสับสน จะว่าหลับก็ไม่เชื่อครับ มันสับสนมันปั่นป่วน มันไม่มีทิศไม่มีทางเนี่ยคือประเด็นครับ <laughs> นี่คือประเด็นเพราะนั้น พอเป็นแบบนั้นปั๊บเติบโตมาก็รับข้อมูลด้วยความเคยชิน จนเกิดวิธีคิดอัตโนมัติ สิ่งที่ติดตัวมาหนีไม่พ้นครับส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่คือมีข้อจำกัดให้ตัวเอง เกิดข้อจำกัดให้ตัวเองครับมาดูคนที่เขาบรรลุครับ คนที่เขาบรรลุแล้วทั้งหลายนะครับ นี่ผมก็มีตัวอย่างศึกษามาเยอะมาก นี่คนติดตามจะรู้เดี๋ยวผมศึกษาเยอะมากแล้วจะ ดูเส้นทางของเขา ทำไมต้องไปดูเส้นทาง เพราะต้องการหลักฐานครับผมต้องการหลักฐานว่าคนที่มันลำบากเคยติดขัด ที่มาพูดมาแสดงมาขายความรู้มาโชว์ความรู้อยู่เนี่ย พื้นฐานดั้งเดิมเนี่ยเขาสบายแล้วเขาพร้อมแล้วหรือเขาติดขัดแบบเราเนี่ยผมอยากดูว่ามันมีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างไหม ที่คนที่มันมีพื้นฐานเหมือนเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงก็ดีขึ้นเขาสำเร็จได้ เพราะนั้น ถ้าจะรู้มันต้องไปดูเส้นทางเขา ต้องไปสืบค้นต้องไปหาต้อง ส่อง มันเห็นครับ เห็นว่าที่เขาบรรลุเนี่ย อดีตเขาคนเหล่านี้ไม่ได้ มีความมั่นใจตัวเอง 100% ครับ คนเหล่านี้ไม่ใช่ว่า ตั้งแต่เล็กๆแล้วมั่นใจ ไม่มีข้อจำกัดโน่นนี่นั่นไม่ใช่ครับ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ครับ เติบโตในสังคมไทยเนี่ยล้วนมีข้อจำกัด มีปมอยู่เหมือนกันครับ โดนครอบครัวโดนสังคมโดนญาติผู้ใหญ่ โดนพวกที่ชอบ สังคมไทยเราก็รู้ครับ ชอบพูดให้คนอื่นมันเสียหายเนี่ย ถ้าประเภทที่เป็นหัวไม้ประเภทนักเลงโตประเภทแบบกลางนะครับชอบพูดให้คนอื่นมันเสียหาย เอาฮาครับเอาฮา คนก็ฮากันสนุกกันในหมู่บ้านนะแต่คนที่ มันโดนนะครับมันเจ็บปวดเนี่ย แล้วทำอะไรไม่ได้ <laughs> เนี่ยคือประเด็นครับ สังคมชนบทนะครับ สังคมชนบท ไม่เข้าถึงเรื่อง การฟ้องร้อง เรื่องความเสียหายโน่นนี่นั่นเนี่ยเขาไม่เข้าถึง มันไม่เหมือนสังคมที่เจริญแล้วจะพูดดูหมิ่นโน่นนี่นั่นเนี่ยมันจะเดิน ฟ้องหมิ่นประมาท <laughs> นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นสังคม บ้านนอกนะครับสังคมชนบทเนี่ยคือ ถูกล้อเป็นปมฟรีๆครับ เป็นปมฟรีๆเนี่ยคือประเด็น เนี่ยคนเหล่านี้ครับอดีต เหมือน กับคนทั่วๆไป เติบโตมาเนี่ยบางคนก็ความสูง ไม่เหมือน มาตรฐาน ความสูงไม่เหมือนมาตรฐานก็โดนล้อ ล้อไปล้อมาก็ตัวเองก็เห็นพ้อง เห็นพ้อง ไปเรียนหนังสือก็มีความรู้สึกเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นก็เกิดความรู้สึกว่า สาวสวยๆไม่ใครมันจะมาเหลียวแลถ้ากูความสูงประมาณนี้เนี่ยมันเป็นปม แล้วถามว่าคนแบบนี้มันจะรักตัวเองได้เต็มที่ไหมครับ จะมั่นใจไหมเจอแบบนี้มันจะมั่นใจไหม เนี่ยอย่างอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ยครับ นี่ผมศึกษาไปฟังต่อเนื่องศึกษาประวัติ อดีต สมัยวัยรุ่นนะครับ เขาตัวเตี้ย แล้วไปเรียนหนังสือเนี่ยในชั้นเนี่ยคือ มีปมด้อยครับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี เขาก็เกิดความรู้สึกว่า แข่งขันสู้กับใครไม่ได้แน่ครับสาวสวยโน่นนี่นั่นที่หมายปองเนี่ยไม่มีทางจะสมหวังเนี่ยอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ยทุกวันนี้นี่ถือว่าเป็น ยอดอาจารย์ ที่ปั้นลูกศิษย์มีชื่อเสียงระดับโลกประสบความสำเร็จอย่างสูง เหตุ เนี่ยเหตุที่เขา ทำลายข้อจำกัด อาจารย์บัณฑิตที่ทำลายข้อจำกัดลงไปได้เนี่ย เพราะเขาปรารถนาว่าชีวิตนี้เนี่ย มันต้องดี มันต้อง มีชื่อ เขามีความฝัน สร้างชื่อ มีชื่อเสียงแล้วก็สามารถ ที่จะให้เพื่อนในห้อง ยอมรับเขาได้ ยอมรับเขาได้ เนี่ยเขาทำยังไงก็ไปหาหนังสือครับไปค้นคว้าไปหาตำรับตำรา แนวคิดของความสำเร็จ ก็อ่านหนังสือมาตั้งแต่อายุ 13-14 ปี อ่านหนังสือเรื่องพลังจิตใต้สำนึกอ่านหลายเล่มครับ อ่านหนังสือ How to How to มันก็มีวิธีคิดของคนสำเร็จ มีแนวทางที่จะทำลายข้อจำกัด มีวิธีที่จะเลือกมองเลือกสนใจในสิ่งที่ เป็นจุดเด่นเนี่ยคือ มันมีกระบวนการที่ดีกว่าสภาพสังคมที่เราคุ้นชินเนี่ยคือประเด็นหนังสือเนี่ยมันช่วยได้ครับ แล้วก็ฝึกเนี่ยให้โอกาสตัวเองเนี่ยฝึกมาตั้งแต่ตอนก็เป็นวัยรุ่น ทำมาทำมาจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็ว่าไปนะครับแต่มันดีกว่าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยคือประเด็นมันดีกว่าก็ทำมาทำมาเนี่ยเขาก็ พัฒนามานี่คือเหตุครับ นี่ถ้าอาจารย์บัณฑิตนะครับวัยรุ่นเนี่ยยังยืนยันข้อจำกัดเหมือนเดิม เนี่ยถ้าเขายังยืนยันในข้อจำกัดเนี่ยกูเป็นไอ้เตี้ยกูเป็นไอ้เตี้ยโน่นนี่นั่น ไม่เก่งอะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ถามว่าเขาจะมาถึงขั้นนี้ได้ไหมครับ มาถึงขั้นนี้ได้ไหม นี่ เพราะนั้นนะครับ ข้อจำกัด มันไม่ใช่ความจริง นี่บทสรุปเลยมันไม่ใช่ข้อความจริง มันเป็นเรื่องที่เราไปรับรู้ข้อมูลมาช่วงที่เราจัดการตัวเองไม่ได้ แค่นั้นเอง เราไปรับรู้ข้อมูลมารับรู้ข้อมูลมา เราเลือกไม่ได้ครับ พอถึงจุดที่เราเลือกได้เราเลือกได้แล้วเรารู้แล้ว เราเห็นข้อมูลความจริงโน่นนี่นั่น ถ้าเรายังยืนยันข้อจำกัดอยู่เหมือนเดิม ยืนยันข้อจำกัดเหมือนเดิม อันนี้ช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้แล้ว <laughs> เนี่ยข้อจำกัดมาจากไหนครับ ข้อจำกัดเนี่ยย้ำอีกทีส่วนใหญ่มาจากวัยเด็กครับ ไอ้วัยผู้ใหญ่โตแล้วโน่นนี่นั่นเนี่ย มัน เริ่มมีเหตุมีผลเริ่มมีข้อมูลเปรียบเทียบมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนที่เป็นวัยเด็กเนี่ย มันเป็นวัยที่เราป้องกันตัวเองไม่ได้ นี่ท่านดูประวัติศาสตร์ทั่วโลกครับ ประวัติศาสตร์ของชาวโลก เด็กบริสุทธิ์ ถูกข้อมูลที่พ่อแม่ สังคมญาติพี่น้องเนี่ยมันป้อน ไปตามความเชื่อ วิถี สภาพ สังคมในท้องถิ่น ใครอยู่ตรงไหนมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเป็นไปตามนั้น เพราะเด็กมันป้องกันตัวเองไม่ได้ ยิ่งคนที่มีบุญคุณนะครับมีบุญคุณเนี่ยมัน ก็ชี้นำยังไงชี้นำยังไงมันก็จะตามครับ เพราะนั้นเหตุนะครับ นี่อธิบายรวมมาก็คือเหตุ ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับสภาพเป็นอยู่เนี่ยเรา ถูก การป้อนข้อมูลมาเนี่ย มันประทับเนี่ยอยู่ในจิตใต้สำนึกนี่แหละ จิตใต้สำนึกเนี่ย มันมีความสามารถครับในจิตในพื้นที่ของจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีถึง 93% ถึง 93% มันจะเก็บรวบรวมไว้หมด ในการรับรู้ข้อมูล ในการรับรู้ข้อมูล จิตสำนึกเนี่ยสมองเนี่ยบันทึกรับรู้ได้ ไม่เกิน 7% เนี่ยเวลามีอะไรมาพร้อมๆเนี่ยมันจะบันทึก เข้าใจได้เนี่ยจำกัดเนี่ยสมอง แต่จิตใต้สำนึกเก็บได้หมดครับ มันเก็บได้หมดนี่คือเหตุ เก็บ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 ต่อเนื่องมาต่อเนื่องมา เป็นตัวเป็นตนครับ กลายเป็นตัวเป็นตน พอใครมันไปอยู่กับปมด้อยนะครับ อยู่กับปม มันรู้สึก กายภาพ ไม่เป็นไปเหมือนคนทั่วๆไป เจอสภาพสังคมเจอคนมันล้อซ้ำซ้ำซ้ำมันก็รู้สึก มันก็นำไปสู่การคิดคิดซ้ำซ้ำซ้ำมันเกิดความเชื่อขึ้นมาเนี่ย นี่ครับ กลายเป็นความจริงของเขาครับ เขาคือคนมีข้อจำกัด มีเพดาน พอโตขึ้นโตขึ้นก็ซึมซับกับสภาพสังคมรับรู้ข้อมูลพูดคุยกัน ส่วนใหญ่มันจะชี้ไปในทางว่าเราทำไม่ได้ ส่วนใหญ่เนี่ย ในการหาข้อมูลในการ มักจะหาเหตุว่าทำมาเพราะอะไรเราจึงทำสิ่งนั้นไม่ได้ทำสิ่งนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ครับ สภาพสังคม เพราะนั้น จิตใต้สำนึกของเรานะครับจิตใต้สำนึกของเรา กลายเป็นคน ป้องกันตัวเราให้ปลอดภัยด้วยการชี้ว่าทำสิ่งนั้นไม่ได้ทำสิ่งนี้ไม่ได้ทำสิ่งโน้นไม่ได้ทำสิ่งนั้นไม่ เนี่ยมันกลายเป็นคนแบบนี้ครับ มันจะหาเหตุว่าเพราะอะไรเห็นไหมวันก่อนก็ทำแล้วไม่ได้ผล เนี่ยวันก่อนยังพลาดยังเสียหายเนี่ยซ้ำๆรู้สึกไม่ดี เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ครับ เพราะนั้นหลักของเรื่องจิตใต้สำนึกครับจิตใต้สำนึก ถ้าเรายังไม่รู้ตัวก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ความเกลือกกลังที่มันมาตามยถากรรมมันก็จะบงการเราอยู่ บงการไปเรื่อยๆบงการไปเรื่อยๆ แต่พื้นที่นี้ครับคนมาติดตามเนี่ยเราจะปล่อยให้บงการ ไม่ได้นี่พื้นที่นี้ ห้ามเด็ดขาดพื้นที่นี้มันต้องเป็นพื้นที่ของคนตื่นรู้ พื้นที่ของคนตื่นรู้ พื้นที่ของคน สร้างจิตใต้สำนึกใหม่ มันโปรแกรมได้ครับมันสร้างใหม่ สร้างให้มันรับใช้เรา สร้างให้ตัวตนของเราเนี่ยเป็นคนใหม่ที่จะทำอะไร พิเศษพิเศษได้เนี่ยครับ เนี่ยคือประเด็นทั้งหมด ก็แปลว่าไอ้ข้อจำกัดทั้งหลาย ในพื้นที่นี้ ไม่มีอีกต่อไปไม่มีอีกต่อไปคนที่เขาสร้างตัวเองหลังจากตื่นรู้เนี่ยผมก็คนหนึ่งครับมาสร้างก็คือโปรแกรมตัวเอง เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราต้องยอมรับก่อน พวกเราต้องยอมรับกันก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราเราไม่รู้ไปโดนอะไรมาบ้าง เราต้องยอมรับก่อน ไปย้อนดูประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่น่าจะราบรื่น เนี่ยเรา แล้วถ้า ให้ชัดเจนนะครับ ให้ชัดเจนก็คือ ให้เช็คดูว่าเรา คิดว่าเรามีข้อจำกัดอะไร อะไรที่มันคอยขวางเราที่จะทำโน่นทำนี่เราไม่กล้าทำลองคิดดูลองไปเช็คดูเรารู้สึกว่ามันมีอะไร ที่ไม่กล้าทำในสิ่งที่อยากทำไม่กล้าทำมันมีอะไร ติดอยู่ครับ หาเวลาแล้วไปนั่ง ถ้ารู้นะครับถ้ารู้ ทำลายมันซะ ทำความเข้าใจมันใหม่ ไปหาหลักฐาน ไปหาหลักฐานมาลบล้าง ไปมาลบล้าง ว่าที่เป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยไปหาหลักฐาน ว่าความจริงมันเป็นยังไงมาลบล้าง คือมาฆ่ามันนะครับ เนี่ยเป็นภาษาของ ซิกมันฟรอยด์บอกฆ่ามันตัวที่บงการเราทำให้เราเสียหาย จุดยั้งเราเนี่ยฆ่ามันซะ ก็คือไปเอาข้อมูลมาลบล้าง พอลบล้างมันก็ หลุด มันไม่บล็อก มันปล่อยพลังมันระเบิดพลัง นี่อันแรกครับ เคลียร์ ข้อจำกัด ทำลายมันซะ ถ้าเข้าใจผิดก็ให้ความหมายใหม่ ให้ความหมายใหม่ บางทีเราอยู่กับเรื่อง ความโกรธความเกลียดชังความแค้น อยากจะเอาคืนอยากจะแก้แค้นแก้แค้นมันเป็นพลังลบ มันไปไหนไม่ได้มันก็วนเวียนมันจิตวิญญาณเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งนั้น มันไปโฟกัสมันไปให้พลังงานที่จะแก้แค้น จะเอาคืนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรารถนาจะไปข้างหน้าเนี่ยอยากจะทำอะไรพิเศษ มันไปไม่ได้ เพราะ มันดึงพลังงานไป เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องนี้ครับมีเรื่องนี้เนี่ยเขา ให้อภัย ให้อภัย ให้จินตนาการ หาพื้นที่เนี่ย นั่งปล่อยวางผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายจินตนาการถึงคนที่เรา เจอเขา เป็นภาพสามมิตินะครับเจอเขา แล้วก็ให้อภัยเขา อวยพร อวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองให้เขาก้าวหน้า ให้ด้วยใจจริงๆครับให้ มันจะหลุด ถ้ายังไม่หลุดก็ ทำไปเรื่อยๆครับครั้งที่สองครั้งที่สาม แล้วก็หายมันหายไปนะครับหายไป เป็นสูญญากาศเราก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำ คราวนี้สิ่งที่เราอยากทำนะครับเนี่ยมาประเด็นให้ขุมพลังเนี่ยมันมีเรื่องที่เราอยากทำอยากเป็นอยากมีเนี่ยมันมีได้หมด นี่ถ้าติดตามกันมาเนี่ยมันมีได้ทุกอย่างครับ เพราะขุมพลังนี้มันสร้างได้หมด ก็แปลว่าถ้าจิตใต้สำนึกของเรา ชัดกับสิ่งที่เราต้องการ เราโปรแกรมครับโปรแกรม อยากเป็นอยากมีเนี่ยย้ำนะครับโปรแกรมมีภาพความสำเร็จ จิตใต้สำนึก มันทำงานช่วงไหนช่วงไหน ก็ช่วงที่คลื่นสมองต่ำครับ คลื่นสมองเป็นอัลฟา เวลาไหนดีที่สุดเวลาไหนดีที่สุดคลื่นสมองต่ำก็ก่อนจะหลับ นี่ผมก็พูดบ่อยๆครับ ปรับคลื่นสมอง ให้ผ่อนคลายสบายๆปลดปล่อยพลังงานเนี่ยผ่อนคลายผ่อนคลายเตรียมประโยค เตรียมภาพ ความสำเร็จที่เราอยากให้มันบรรลุเนี่ยก็โปรแกรมเข้าไป โปรแกรมทุกวันโปรแกรมเข้าไปให้เป็นกิจวัตร แรกๆอาจจะไม่ชัดนะครับเป็นการเริ่มต้น แต่ถ้ามีความเปลี่ยนที่จะโปรแกรมตัวเองใหม่ ผ่านไปผ่านไปมันจะชัด นี่อธิบายความมาทั้งหมดก็สรุปว่าเราเนี่ยคือพลังงานบวกข้อมูลเห็นไหมครับเราเนี่ยคือพลังงานบวกข้อมูล นี่แปลว่าอดีตมันมีข้อมูล มั่วไปหมด เพราะเราไม่ตื่นรู้เรารู้ไม่ทันเนี่ยเห็นไหมครับ ที่อธิบายความมาเนี่ยมันมีข้อมูลผิดทิศผิดทาง ที่ ดร.พลอยบอกว่า ในวัยเด็กเยาว์วัยมาเราควบคุมตัวเองไม่ได้มันโดนข้อมูลเข้ามามั่วไปหมด แต่พอรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลใหม่คือตั้งแต่รู้เนื้อรู้ตัวคือเลือกข้อมูลเนี่ยจงใจเลือก จงใจเลือกข้อมูลเนี่ยแปลว่าเราคัดสรรเห็นไหมครับ เราคือพลังงานบวกข้อมูลเราคือพลังงานบวกข้อมูลเพราะฉะนั้นถ้าจากนี้ไปมีแต่ข้อมูลที่มันใช่มันใช่ แล้วโปรแกรมภาพความสำเร็จลงไปในจิตใต้สำนึก เรา ก็จะได้เราจะเริ่มก่อตัวตนใหม่ครับ ก่อตัวตนใหม่ เป็นตัวตน ของคนที่จงใจสร้าง จงใจสร้าง ก็จะเหมือนคนที่เขาสำเร็จทั้งหลายเนี่ยเขาเริ่มแบบนี้ครับ เขาเริ่มแบบนี้เนี่ยผมเองเนี่ย ก็เปลี่ยนจากอดีต ที่ มีจิตใต้สำนึกที่ไม่โอเค เพราะนั้นนะครับ พวกเราลำดับมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็น่าจะมาถึงจุด ว่า เรื่องข้อจำกัด หายไปนะครับเนี่ยหายไป ด้วยการเข้าใจความจริง เข้าใจว่าเราสามารถที่จะโปรแกรมตัวเอง สร้างจิตใต้สำนึกใหม่ สร้างตัวตนใหม่ ให้พร้อมมั่นใจรักตัวเองได้เต็มที่แล้วก็สามารถนะครับสามารถ สร้างในสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นได้สำเร็จ